นะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เมย์ก็ ลูกพามาเที่ยวฉะเชิงเทรานะคะเราก็มาที่แรกคือวัด มาสตาร์ทกันที่วัดสมานนะคะเพื่อนๆค่ะฉะเชิงเทรานะคะ ก็ตอนนี้ทางเข้านะคะ ก็เมย์ก็จะทำคลิปให้ดูนะคะว่า ตรงนี้มีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นเทพเจ้านะคะเทพเจ้าใส่ช่วยเอี้ยะนะคะเพื่อนๆค่ะก็เทพเจ้าของคนชาวจีนนะคะตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้านะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านนู้นก็จะเป็นรูปปั้นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะสูงใหญ่ ก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะคะด้านในว่ามีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็เดินนะคะเดินแบบรีแลกซ์ออกกำลังกายด้วยนะคะเพราะว่าออกจากโรงพยาบาลมาก็ ยังไม่ค่อยเดินไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ <laughs> ก็ ก็ค่อยๆไปนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นการฟื้นฟู <laughs> มันยังชาอยู่นะคะยังมีอาการชาอยู่ก็เดินเดิน พยายามเดิน ฝึกเดินฝึกเดินแล้วก็ ก็ลูกอยากให้ <laughs> มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะไม่อยากให้อยู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะก็เทศกาลแล้วก็พาแม่มาไหว้พระนะคะตรงนี้เราเข้ามาที่วัด สมานนะคะวัดสมานฉะเชิงเทรากันนะคะตรงนี้ก็จะเป็น นะคะถ้ำของปู่ฤาษีนะคะเพื่อนๆค่ะ ฤาษีนารอดนะคะ <laughs> กุมารนะคะกุมารแล้วก็กุมารีเทพนะคะรักยมนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาแล้วแต่ความเชื่อความเชื่อนะคะ ก็มี
อีกครั้งนะครับมี
สถานที่ให้
มีท่านเจ้าของรถนะครับ
ทำบุญแล้วก็ให้ชม
ห้าคันด้วยกันนะครับมีสอง
หลายๆอย่างนะคะ ก็ขอเดินแยกกับลูกชายอยู่ <laughs> ทำคลิปเดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ
สาม ได้แล้วนะครับ แล้วนะครับช่วยขยับรถได้เลยนะครับมีสี่คันนะครับที่ท่านจะดูรถนะครับคันแรกนะครับสี่กไก่
บรรยากาศหนาวนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าอยู่ติด
จอชดานะครับหนึ่งสี่ศูนย์สี่นะครับหนึ่งสี่ศูนย์สี่กรุงเทพมหานคร
ริมฝั่งแม่น้ำนะคะ
คันที่สองครับสอระฆังขอหีบ
ก็วันนี้พาแม่ดองมาด้วยนะคะแม่ดองของลูก
หนึ่งสามนะครับหนึ่ง
ของลูกสะใภ้นะคะมาด้วย
สามกรุงเทพมหานครครับ ก็อีกคันนะครับขอผู้เฒ่าต่อเต่านะครับห้าสี่สี่ห้านะครับห้าสี่สี่ห้ากรุงเทพมหานคร
<laughs> มาไหว้พระนะคะ มาทำบุญไหว้พระกันนะคะก่อนปีใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ
แล้วก็คันต่อไปนะครับเก้ากไก่ขอไข่
อยู่ริมน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าสี่นะครับหนึ่งศูนย์ห้าสี่กรุงเทพมหานครนะครับคันสุดท้ายนะครับขอไข่ยอยักษ์หนึ่งสองศูนย์แปดครับหนึ่งสองศูนย์แปดระยองนะครับ
ก็ยังไม่รู้ลูกอยู่ตรงไหนนะคะแต่เดิน
ห้าคันด้วยกันนะครับขอความร่วมมือด้วยครับ หนึ่งสี่ศูนย์สี่นะครับหนึ่งสี่ศูนย์สี่กรุงเทพมหานครหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามกรุงเทพมหานคร
ทำคลิปไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์เคยมานานแล้วนะคะหลายปีแล้วไม่ได้มาเลยก็มีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปหลายอย่าง
ห้าสี่สี่ห้านะครับห้าสี่สี่ห้ากรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์ห้าสี่หนึ่งศูนย์ห้าสี่กรุงเทพมหานครแล้วก็คันสุดท้ายหนึ่งสองศูนย์แปด
เพื่อนค่ะ นี่นะคะองค์พระพิฆเนศนะคะ องค์พระพิฆเนศก็
แปดนะครับสองนะครับช่วยขยับจอดใหม่นะครับเพราะว่า
ใหญ่มากเลยนะคะ
รถท่าน ท่านจะออกไม่ได้นะครับ
วัดสมานนะคะวัดสมาน
สำหรับบริเวณด้านหน้าวัดนั้นนะครับ เป็นตำแหน่งฮวงจุ้ยที่เป็นมงคลยิ่งนะครับ เรียกว่าตำแหน่งป่าถุงเงินถุงทองอยู่ในทิศหมอเทพ มีหลวงพ่อประธานพรนะครับหรือปางลีลาองค์ใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำบางปะกงนะครับ
ก็ผู้คนคึกคักนะคะเพื่อนๆค่ะ
และพระพิฆเนศปางนอนสวยสุดใหญ่ที่สุดในโลกเหมาะแก่การขอโชคลาภและขอความผลความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับหากท่านต้องการขอพรที่โชว์ความสำเร็จทุกท่านอธิษฐานว่า
นะคะขออะไรได้นะคะ ขอโชคขอลาภขออะไรแล้วแต่นะคะเพื่อนๆค่ะ แต่กระซิบข้างหูนะคะ
การขอพรกับองค์พระพิฆเนศ
ส่วนด้านในก็จะเป็นรูปจำลองนะคะเพื่อนๆค่ะ คนเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ คนเยอะมากเลย ก็มีอาจจะทำคลิปไม่ยาวนะคะ เดี๋ยวจะเดินหาลูก ก็หลากหลาย ไม่รู้ลูกอยู่ไหนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวคนก็เข้ามากราบไหว้สักการะองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบนะคะ ด้านไหน <laughs> มีทั้งเทพทั้ง แล้วแต่ความเชื่อนะคะ ของแต่ละบุคคลนะคะ มีพญานาค สวยงามนะคะ
ก่อนนะครับ ได้ทำบุญด้วยนะมีของรางวัลให้กันด้วยนะครับหนึ่งบัตรหนึ่งเบอร์หนึ่งรางวัลนะครับ ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทก็มีรางวัลให้นะครับ
สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ่าย <laughs> เดี๋ยวจะแบบขี้เกียจย้อนมานะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตรงด้านใน แต่ด้านในคนเยอะไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่านะคะ ด้านในศาลา องค์รูปจำลองนะคะ ขององค์พิฆเนศนะคะ แล้วก็ค่ะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์คงถ่ายไม่เข้าไปข้างในนะคะ ถ่ายด้านหน้าก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวจะไปติดคนเยอะนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ด้านใน ต้องถอดรองเท้าเข้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านในก็คนคึกคักเยอะแยะเลยยังมองหาลูกชายไม่เจอเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเมย์ค่อยเข้ามาไหว้ทีหลัง มันเป็น เป็นศูนย์รวมที่จะเข้ามาไหว้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็คนเยอะนะคะ คนเยอะ เมย์เดินทำคลิปรอบๆวัดก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ น้ำนะคะดูค่ะน้ำ มากเลยนู่นนะคะ ดอกบัวกลางน้ำนู่นนะคะเพื่อนๆค่ะ จะเดินไปนะคะ เดี๋ยวเดินเลาะเข้าไปนะคะ ด้านในนี่ก็จะมีรูปปั้นของพวกเกจิอาจารย์นะคะ ดังๆนะคะ เป็นรูปเหมือนนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อกี้เมย์เดินเข้ามา <laughs> คิดว่าของจริงนะคะ เป็นรูปปั้นนะคะ เป็นรูปปั้นนะคะ รูปเหมือนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะไปชมอ่า นู่นนะคะ กลางน้ำนะคะ บัวกลางน้ำที่ใหญ่ที่สุด ก็เมย์เดิน <laughs> เดิน เยอะยังไม่ค่อยไหวนะคะ ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ก็จะเดินทำคลิปแต่พอสังเขปนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ก็จะมี เป็นสถานที่ให้กราบไหว้ หลายอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ ใน ศาลานี้นะคะศาลาริมน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ คนเยอะนะคะ คนเยอะนะคะ คนเยอะมาก เมย์ก็คงไม่เดินเข้าไปข้างในนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า ไม่ค่อยสะดวกนะคะ สุขภาพยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะ พอดีเดินแยกกับลูกแล้วเดี๋ยวกลัวล้มนะคะ <laughs> เดี๋ยวกลัวล้ม ก็พอดีแม่ดองมาด้วยแล้วก็ไม่อยากแบบเออให้เขาแบบไอ้นี่เนาะเป็นกังวลเราก็เลยแบบแยกเดินนะคะ ก็เดี๋ยวลูกบอกว่าถ่ายทำคลิปเสร็จแล้วให้โทรหานะคะ <laughs> เพื่อนๆค่ะลูกกลัวแม่ล้มนะคะ ก็ โอเคนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะมีกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะพามาชมเที่ยวชมบริเวณวัดอ่า ความสวยงามอลังการของวัดสมานนะคะ วัดสมาน วัดสมานฉะเชิงเทรานะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะบรรยากาศสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเมย์เดินโทรหาลูกๆก่อนนะคะ เพราะว่าอยู่คนเดียวลูกกลัวล้มนะคะ บ๊ายบายค่ะ